ราศีมังกรเราก็มาฟังการทำนายกันก่อนว่าจะมีข่าวดีอะไรกันบ้างในช่วงนี้ ต่อจากนี้ไปดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ท่านจะโดดเด่นมากขึ้น จะครอบคลุมรวมไปทั่วถึงในเรื่องของการงาน การเงินโชคลาภและความรัก ก็นับว่าในช่วงนี้บางท่านนั้นก็ จะรู้ว่าดวงชะตาของท่านเหล่านั้นไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่ต้องกังวลอะไรพอมาถึงในช่วงของเดือนพฤศจิกาในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านจะแลดูโดดเด่นขึ้น เรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นฟื้นดวงชะตาที่ดี เปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสำหรับท่านที่อยู่ในราศีมังกรในช่วงนี้ นับว่าภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นท่านจะ เปิดกิจการค้าขายก็ยิ่งดีในช่วงนี้ก็ถือว่าดีมากๆหรือท่านจะทำธุรกิจอะไร ก็จะเจริญรุ่งเรืองการเงินการงานนั้นก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน อยู่ไม่ขาดสายบางคนบางท่านนั้นมีหนี้มีสินอยู่มากมายในช่วงก่อนนั้นในขณะนี้ก็จะมีเงินก้อน เข้ามาโปะหนี้ปลดสินได้ถ้าหากว่าท่านใดทำธุรกิจ ก็จะมีกิจการเสริมขึ้นจะมีกำไรกำไรงอกขึ้น ท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นดวงชะตาราศีของชาวราศีมังกร จะดีมากกว่าเดิมดวงชะตาของท่านนั้นจัดว่าอยู่ในที่ดีอยู่ในจุดยืนที่ดี ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นอยู่ในโภคทรัพย์คำว่าโภคทรัพย์นั้นก็หมายความว่า คนที่จะมีโชคมีลาภการที่มีโชคมีลาภนั้นก็หมายความว่า ท่านจะไม่ต้องถูกหวยท่านจะมีโชคมีลาภในด้านของ การทำงาน ท่านทำงานที่ดีก็จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านชนิดเรียกว่าไม่ขาดสายก็ถือว่าภายในช่วงนี้ท่านจะพบกับความสำเร็จ ความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายหายไป ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นถือว่าชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอยู่เสมอท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเกษตรกร ก็จะมีผลผลิตและจะมีกำไรที่งดงามมากขึ้นการทำมาค้าขายในช่วงนี้ถือว่าท่านจะขายดิบขายดีการทำงานรับราชการอีกเช่นเดียวกันท่านก็จะได้เลื่อนตำแหน่งจะมีโบนัสที่ดีรวมถึงท่านทำงานท่านจะมีงานที่ดีภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านที่อยู่ในราศีมังกรนั้นถ้าหากว่าท่านรู้ตัวว่าที่ผ่านมานั้นดวงของท่านไม่ค่อยดีแต่ต่อจากนี้ไปดวงของชาวราศีมังกรนั้นจะดีท่านก็จงหมั่นทำบุญทำทาน หมั่นไหว้พระหรือว่าหมั่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางในช่วงนี้จะเป็นการดีเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของท่าน ให้มีอำนาจและมีวาสนาเกิดขึ้นอย่างแข็งแกร่งตัวของท่านเองนั้นจะคิดจะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นคนที่คิดจะทำร้ายท่านก็จะแพ้ภัยในตัวของท่านเองความรักความใคร่ในช่วงนี้ก็อยู่ในจุดยืนที่ดีจึงทำอะไรก็จะมีผลดีกับกับตัวของท่านในช่วงนี้ การเงินการงานถือว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีมังกรจะอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบลงทุนได้เลยการทำมาหากินจะมีความสำเร็จจะมีความต่อยอดมีความรุ่งโรจน์การพัฒนาในตัวของท่านตัวของท่านนั้นจะมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำจะเป็นผลดีกับตัวของท่านผิดกับในช่วงก่อนที่ผ่านมานั้นดวงของท่านรู้สึกว่าไม่ค่อยดี ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นท่านจะกินจะอยู่ก็ลำบากยากแสนในเรื่องการงานก็มีทำบ้าง ไม่มีทำบ้างบางสิ่งบางอย่างนั้นทำแล้วก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านต้องการ บางทีเราไปออกรับจ้างเขาช่วงนั้นก็ได้ตังค์บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าบางทีเขาก็คอยเอารัดเอาเปรียบเราก็ถือว่าดวงชะตาของเราที่ผ่านมานั้นไม่ค่อยดีจะไม่มีกินก็มีหลายครั้งบางทีในเรื่องของการเงินการทองก็มีบ้างไม่มีบ้าง เรียกว่าขาดมือในช่วงก่อนนั้นอยากได้อะไรก็ไม่ได้อยากจะกินอะไรก็ไม่ได้กินในช่วงก่อนนั้นถือว่าล้มลุกคลุกคลาน กันมาตลอดถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีในช่วงต่อไปนี้ชาวราศีมังกร จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในช่วงของกลางเดือนไปหาปลายเดือนนี้ดวงท่านจะดีกว่าเดิมท่านจะหยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จและมีความมุ่งมา่ปรารถนาที่ดี การทำมาหากินก็มีคนคอยสนับสนุนเรา เราจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น ถ้าเราเปิดกิจการค้าขายจะมีลูกน้องและจะมีบริวารเข้ามาช่วยเหลือเรา และจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เข้ามาอุดหนุนกันอย่างมากมาย ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานและการเงินนั้นรู้สึกว่าหาง่าย ท่านอยากจะได้อะไรก็จะได้รวมถึงสิ่งของที่แพงๆ ท่านก็จะได้ในช่วงนี้ท่านอยากได้รถได้บ้าน ท่านก็ได้เพราะว่าท่านมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามา บางท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองร่ำรวย เข้ามาหาท่านก็ด้วยการทำมาหากินนี่แหละ การทำมาหากินก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภที่ดี ถ้าหากว่าท่านได้งานที่ดี มีชื่อมีเสียงตัวของท่านก็จะร่ำรวยไวเกิดขึ้นในช่วงนี้ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นอย่าได้ท้อในเรื่องการงาน บางคนนั้นทำงานหนักตรากตรำในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านก็มีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีมังกรนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าลุยงานอยู่แล้วชอบทำงานที่โดดเด่นและ เป็นงานที่ท้าทายชาวราศีมังกรไม่เคยย่อท้อ ท่านเป็นคนลุยงาน ท่านทำด้วยตัวของท่านเองมีความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานไม่มีปัญหาอะไร บางคนที่เคยว่างงานอยู่ในช่วงก่อนนั้น ช่วงนี้ท่านก็จะได้งานทำที่ดีท่านจะมีชื่อเสียงงานของท่านนั้นจะโดดเด่นอีกต่างหาก บางท่านไปทำงานเกี่ยวกับรับจ้างรับเหมาต่างๆนานา อันนี้ก็ถือว่าดี ท่านจะไปเจองานใหญ่ๆและมีมีเงินมีทองเข้ามาหาท่าน ท่านจะมีเรียกว่า เงินมีทองเข้ามาท่านอยากได้อะไรในช่วงต่อไปนี้ท่านก็จะได้ ท่านจะเป็นอีกหนึ่งแบบที่เรียกว่าเป็นคนที่มั่งมีเงินทอง มีคนเข้ามาติดต่อหรือว่ามีคนเข้ามาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนอีกในช่วงนี้ก็มีมากมาย บางทีเขาก็มาชวนให้เขาเข้า เข้าหุ้นส่วนร่วมกับเขา ในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองของท่านมีความสดใส ทำอะไรก็เป็นที่พึงพอใจและเป็นที่ถูกใจของคนทั่วไป ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการจะเป็นงานที่ดีจะมีคนยกย่องและ มีเจ้านายให้กำลังใจท่าน ท่านอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งและอาจจะได้เลื่อนเงินเดือนขึ้นไปอีก ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะไม่ด้อยกว่าราศีอะไร ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีหยิบจับอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือให้กำลังใจในเรื่องคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้เขาก็ดีกับเราเขาก็ให้กำลังใจ เราจะทำอะไรเขาก็ช่วยให้การสนับสนุนให้ กำลังใจเราอยู่เสมอบางทีบางครั้งก็ช่วยกันทำงานบางสิ่งบางอย่างนั้นเขาก็นำโชคนำลาภมาให้เราอีกในช่วงนี้การครองเรือนก็ถือว่าอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกมีความสุขและก็มีความยั่งยืนต่อไปสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านจะยังไม่มีคู่ในตอนนี้ท่านอยากจะอยู่คนเดียวชอบเที่ยวชอบทำงานไปก่อนท่านจึงไม่คิดในเรื่องของการมีคู่ครองในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านจะคิดมีคู่ครองก็ควรจะเป็นในช่วงของปีใหม่ในช่วงของธันวาติดต่อมกราอันนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่ที่ดีอาจจะเป็นคนที่เรียกว่ามีศักดิ์ศรีมีตำแหน่งก็เป็นไปได้การอยู่กินกันในช่วงต่อไปก็จะมีความสุขมีความ เจริญรุ่งเรืองดวงชะตาของท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นผู้นำกับสังคมอีกในช่วงต่อไปก็ถือว่าชาวราศีมังกรในช่วงนี้บางท่านก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีบุคลิกที่ดีมีเสน่ห์ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไปถ้าหากว่าท่านเป็นเจ้านายก็จะมีลูกน้องและมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลังอยู่เสมอในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วอย่างมากมายท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีเกิดขึ้น ในสิ่งแวดล้อมและรอบตัวก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านทำมาหากินของท่านจะทำให้ครอบครัวของท่านเจริญรุ่งเรือง ไม่มีการที่เรียกว่าทรุดโทรมท่านจะมีความโดดเด่นอยู่เสมอการเงินการทองก็ถือว่าดีชาวราศี ชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะตรงบ้าง หรือไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัยเพราะว่าเราดูโดยภาพรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป อีกครับสวัสดี